สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดสตูลเชิญชวนเกษตรกรออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวครับ นายสายันคณะแนม รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดสตูล กล่าวว่าด้วยผู้แทนเกษตรกรในคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรได้หมดวาระการดำรงตำแหน่งลง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรเพื่อเป็นคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรแทนตำแหน่งที่ครบวาระในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หน่วยเลือกตั้งที่กำหนดในพื้นที่จังหวัดสตูล รวม สามสิบสอง หน่วยเลือกตั้ง ดังนี้ อำเภอเมืองสตูล หก หน่วยเลือกตั้ง อำเภอควนโดน สอง หน่วยเลือกตั้ง อำเภอท่าแพ ห้า หน่วยเลือกตั้ง อำเภอละงู เจ็ด หน่วยเลือกตั้ง อำเภอควนกาหลง สี่ หน่วยเลือกตั้ง อำเภอมะนัง สี่ หน่วยเลือกตั้ง และอำเภอทุ่งว่า สี่ หน่วยเลือกตั้ง จึงขอเชิญชวนเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดสตูล รวมกว่า สามหมื่น คน ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนเกษตรกร ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งตามที่กำหนดทั้ง สามสิบสอง หน่วยเลือกตั้ง ทั้งนี้สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และหน่วยเลือกตั้ง ณ ที่ว่าการอำเภอตามภูมิลำเนาของเกษตรกรได้
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล